สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชุมชนแปล Tarot นะคะ ช่องที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ภาษาของไพ่ค่ะ ดูดวงด้วยหัวใจแปลชีวิตผ่านไพ่ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอะไร เดี๋ยวให้ไพ่นำทางเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็กำลังอยู่กับเราในตอนนี้ด้วยนะคะ วันนี้อากาศสดใสแจ่มใสมากเลยค่ะทุกคน เสียงนกร้องอยู่ข้างนอกนะคะ แต่แม่หมออ่าผู้แปลเปิดซาวให้ หัวใจได้สงบแล้วก็ได้เปิดรับกับพลังงานบวกพลังงานใหม่ๆที่เราจะพูดคุยและแปลชีวิตผ่านไพ่กันในวันนี้นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตจักรวาล ขออนุญาตทุกๆท่านที่อยู่กับเราตอนนี้ด้วยนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ไพ่จะคุยกับเรา จะช่วยเรา หรือจะแนะนำเราในการใช้ชีวิตยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตนะ ทั้งหมด แปดใบนะคะ เจ็ดตำแหน่งเหมือนเดิมค่ะ เป็นสเปซที่ผู้แปลนะคะได้ทำการพัฒนาขึ้นมา เองนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไร เห็นไหมคะ The Emperor ค่ะ The Wheel of Fortune อยู่ในตำแหน่งของ Sun Moon Midpoint นะคะ สิบถ้วยในตำแหน่ง Mercury ค่ะ Strength ในตำแหน่งของดาววีนัสค่ะ The High Priestess ตำแหน่งดาวอังคาร ว้าว มีหนึ่งเหรียญ Eight of Pentacles นะคะ ในตำแหน่งดาวพฤหัสนะคะ จูปิเตอร์ มี Eight of Swords นะคะ ดาวเสาร์ค่ะ Saturn ว้าว ปิดจบด้วยเก้าเหรียญนะคะ ในตำแหน่งของดาวยูเรนัสมฤตยูค่ะ มาดูกันว่าวันนี้ หลักๆของเรานะคะไพ่อยากจะคุยหรืออยากจะสื่อสารอะไรนะคะ The Emperor เนี่ยจะให้ความรู้สึก ผู้แปลเนี่ยจะกำหนดให้ไพ่ ไพ่ใบแรกนะคะ The Sun เนี่ยจะเป็นเหมือนพลังงานของชายนะคะ เป็นพลังงานหยางที่ส่งออกไป ผู้แปลมองว่าตอนนี้นะคะ คนที่เข้ามา ดูคลิปวิดีโอนี้หรือถูกวิดีโอนี้ดึงดูดให้คุณเข้ามาเจอเข้ามาฟัง เข้ามาเรียนรู้เนี่ย ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในสภาวะ อยู่ในสถานะของการที่กำลัง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ สู่การควบคุม การเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้เกิดขึ้นจริงได้ รู้สึกว่าในเรื่องของความรู้สึกของ คนที่เข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้กำลังอยู่ในอารมณ์ของการที่เข้าใจซึ่งการเปลี่ยนแปลง แล้วก็รู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านโชคชะตาของชีวิต กำลังเลื่อนขั้นไปอยู่ในจุดที่ มีอำนาจในตัวเองมากขึ้น จัดระบบของชีวิตของตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็เข้าใจโครงสร้างชีวิตของตัวเอง รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนไหนของชีวิต กำลังรู้สึกว่าคุณ อมองเห็นว่าตอนนี้นะคะ โชคชะตาหรือ โลกของคุณนะคะ จักรวาลของคุณกำลังหมุนไปในทิศทางไหนเนี่ย คือตอนนี้คุณกำลังเห็นโครงสร้างของมัน คุณกำลังเห็นระบบของมันที่มันกำลังจะเกิดขึ้นใน ตอนนี้ปัจจุบันนี้ และมันกำลังจะเป็นสะพานเชื่อมบางอย่างให้คุณได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะ ตอนนี้คุณบอกเลยว่า คุณอยู่ในเส้นทางที่ดี เส้นทางที่ถูกต้อง เป็นเส้นทางที่ จักรวาลกำลังหมุนเปลี่ยน ทำให้คุณได้เห็นว่าคุณมีศักยภาพในตัวเองอย่างไรนะคะ ไพ่ดีมากเลย เปิดหัวเปิดจั่วมาก ถ้าจะพูด คุยกันในวันนี้ก็คงเป็นการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนจิตวิญญาณของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ให้เติบโตขึ้น ให้เข้าใจชีวิต ให้เข้าใจ โลก ให้เข้าใจโชคชะตาต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของดาวพุธนะคะ ผู้แปลมองว่าตอนนี้ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของ mindset ในเรื่องของการสื่อสาร เสียงในหัวของคุณเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่ดี คุณเรียนรู้ที่จะ นำความเมตตานำความรักนำความอบอุ่นต่างๆเนี่ย นำกลับมาคุยกับตัวเองนำกลับมาปลอบใจตัวเองแล้วก็รวมไปถึงคุณได้รับการเยียวยาจาก พลังงานของความอบอุ่นอาจจะเป็นของคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนในครอบครัวก็ได้นะคะ การคิดการ ส่งออกในเรื่องของสติปัญญา ของคุณในตอนนี้จักรวาลรับรู้ได้ถึงความล้นของความสุขล้นของความพึงพอใจในจุดที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้แปลว่าตอนนี้คุณได้เลื่อนขั้นทั้ง ในเรื่องของความคิดนะคะได้เลื่อนขั้นในเรื่องของอ่าสติปัญญาได้เลื่อนขั้นในเรื่องของการพูดการสื่อสารต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีไปในทิศทางที่อบอุ่นอบอบกอดแล้วก็รู้สึกปลอดภัยนะคะ มาดูในตำแหน่งของดาววีนัสค่ะสเต็งนะคะพลังแข็งแกร่งจากข้างในนะคะรวมไปถึงการควบคุมอันนี้ก็คือควบคุมนะคะแต่อันนี้จะเป็นการควบคุมโดยใช้ระบบหรือมีโครงสร้างแต่ไพ่ใบนี้จะเป็นการควบคุมโดยใช้ ความอ่อนโยนนะคะความ ภายในอ่ะมันเป็นความอ่อนโยนจากภายในมันเป็นความเมตตามันเป็นการควบคุมจากข้างในนะคะ จากดาวนี้จากตำแหน่งนี้แล้วก็จากไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าตอนนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยกำลังเกิดขึ้นจากข้างในนะคะคุณกำลังดึงดูดคนที่รู้สึกคล้ายๆกับคุณนะคะดึงดูดคนที่อยากที่จะ เติบโตอยากที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อน พัฒนาในเรื่องของชีวิตต่างๆเนี่ยก็จะดึงดูดให้เข้ามาแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเชื่อฟังแล้วก็เขาจะเคารพในพลังข้างในของคุณนะคะ คุณจะสามารถแสดง พลังอำนาจหรือแสดง เจตนาต่างๆเนี่ยออกไปด้วยความอบอุ่นและความอ่อนโยนนะคะผู้หญิงคนนี้อ้าปากสิงโตเนี่ยเขาไม่ได้อ้าด้วยการบังคับนะคะเขาอ้าด้วยความเข้าใจแล้วก็ด้วยความรักจริงๆงั้นแปลว่าสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาเนี่ยเขาคนนั้นเนี่ย คล้ายๆกับบริวารของคุณในอดีตชาติเนาะก็จะเป็นการแบบเหมือนดึงดูดเข้ามาเป็นเพื่อนญาติสนิทอ่าเป็นเพื่อนญาติมิตร สนิทอ่ะเขาจะเออเอออ่ะช่างมันเถอะเนาะ <laughs> นั่นแหละก็จะดึงดูดเข้ามานะคะทำให้คุณได้อ่าเข้าใจพลังของพลังภายในของตัวเองว่า เอ่อ ได้เห็นชี้ชัดว่าพลังข้างในของฉันนี่แหละ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง เอ่อ สถานการณ์ต่างๆข้างนอก จริงๆให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ ในตำแหน่งของดาวภู อ่า ดาวอังคารค่ะ The High Priestess ไพ่ใบนี้กำลังสะท้อนให้เห็นว่าที่คุณกำลังเลื่อนขั้น ที่คุณกำลังเลื่อนตำแหน่ง ที่คุณกำลังจะเปลี่ยนชีวิตตอนนี้ มันเกิดจากคุณเคารพแล้วก็ฟังเสียงข้างในของตัวเองนะคะ คุณกลับมาหาตัวเอง คุณเห็นใน เอ่อ ด้านทางด้านที่เป็นด้านเงา แล้วก็เป็นด้านสว่าง เป็นด้านที่คุณยอมรับไม่ได้ แล้วก็เป็นด้านที่คุณยอมรับได้ คุณเอาทั้งสองด้านนี้ขึ้นมา อ่า ใช้เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงบันดาลใจต่างๆในการ อ่า ใช้ชีวิตในการที่จะสู้ต่อไปในอนาคตข้างหน้า ไพ่ใบนี้ยังบอกอีกว่า คุณ มี พลัง มีเซนส์ มีสัมผัสบางอย่างจากข้างในโดยธรรมชาติของคุณอยู่แล้ว ขอให้คุณตั้งใจฟังเสียงข้างในของตัวเอง ขอให้คุณเคารพ เสียง อันสูงสุดข้างในของเรา ฟังเสียงนั้นให้ดีว่าเสียงนั้นกำลังนำทางหรือนำพาเราไปที่ไหน เขากำลังทำให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ไหม หรือเขากำลังทำให้เราจมอยู่กับ ความมืดดำสนิทที่คุณไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดๆนั้นได้นะคะ ในตำแหน่งของดาวจูปิเตอร์ค่ะ ดาวพฤหัสโชคดีโอกาสการเติบโตการขยับขยายได้ไพ่ X of Pentacles เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แสดงว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดี แล้วมันเป็นเหมือนของขวัญที่จักรวาลกำลังมอบให้คุณเลยนะคะ คุณได้รับมันจากความพยายามทั้งหมดที่คุณได้ผ่านมันมา ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นสุข ไม่ว่าจะเป็นเศร้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆก็ตามเนี่ย หลังจากที่คุณผ่านเรื่องราวต่างๆมาแล้ว นี่แหละคือรางวัลปลอบใจของคุณ นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะกำลังจะได้รับ ในอนาคตข้างหน้า มันเกิดจากความพยายามของคุณนะคะ เกิดจากคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็น ในตำแหน่งของดาวเสาร์ค่ะ Saturn นะ บทเรียน ความอดทน รวมไปถึงคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างหลังจากที่คุณได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมาจนทำให้คุณได้เอ่อเกิดการพัฒนาเกิดการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ขนาดนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากคุณเกิดสติปัญญา เกิด มุมมองใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้ที่จะยอมรับและเข้าใจความจริงมากขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่มันทำให้คุณเอ่อเติบโต มันทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนเอ่อชีวิตขึ้นไปอยู่ในจุดที่ดี ไปอยู่ในจุดที่คุณปรารถนา ไปอยู่ในจุดที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิตนะคะ นี่แหละการปฏิวัติการวิวัฒนาการรวมไปถึงการเขาเรียกอะไรล่ะ จุดเปลี่ยนการออกจากกรอบเดิมๆกรอบเก่าๆเนี่ย แปลว่าแสดงว่าคุณเนี่ยจะออกจากกรอบที่มันไม่ได้เป็นคุณค่าหรือมันไม่ได้ให้คุณค่ากับตัวของคุณ คุณจะกลับไปยืนในจุดที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเองในสิ่งที่คุณกำลังสร้าง คุณกำลังเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณพัฒนาต่อผลงานต่างๆที่คุณได้นำเอาออกมาใช้เอาออกมาแบ่งปันต่างๆเนี่ย มันจะค่อยๆเริ่มส่งผล เริ่มมี เริ่มเห็นคุณค่าใน ในสิ่งที่คุณมี ในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ตอนนี้คุณกำลังเลื่อนเข้าไปอยู่ในสภาวะจิตที่สบายๆ เป็นสภาวะจิตที่มีความสุข เป็นสภาวะจิตที่ชิล สง่างาม แล้วก็อยู่แบบเขาเรียกว่าเป็น ลักชัวรี่ นะคะ นี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังจะเกิดขึ้น การเลื่อนขั้นที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ มันรวมไปถึงทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ธุรกิจ ความรักนะคะ มันเลื่อนขั้นได้หมดทุกความสัมพันธ์ แล้วก็เลื่อนขั้นได้หมดทุกพลังงานที่มันกำลังจะแปลเปลี่ยนตอนนี้นะคะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้บอกเลยว่าเป็นโชคโอกาสที่ดีของคุณมากๆเลยค่ะ ที่คุณจะได้กลับมาฟังเสียงของตัวเอง แล้วก็ลองกลับมาเชื่อเสียงภายในของตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าฉันกำลังจะเลื่อนขั้นตรงเนี้ย ฉันกำลังจะเลื่อนขั้นไปที่ไหน จุดเป้าหมายที่ฉันกำลังจะไปเนี่ย มันให้คุณค่ากับฉันมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันมีความหมายกับฉันมากหรือเปล่านะคะ มันทำให้ฉันเติบโตขึ้นเป็นคนที่ ฉันมีความสุขไหม ทำให้ฉันอยู่กับความสงบได้จริงหรือเปล่า เราก็จะได้เห็นว่าเรากำลังจะ แปรเปลี่ยนหรือ อยู่ในจุดเปลี่ยนของอะไรนะคะ ข้อ ข้อสรุปและบทสรุปของเราในวันนี้นะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณกำลังอยู่ในจุด พลิกผัน จุดแปรเปลี่ยน จุดผ่านของตัวเองกำลังจะเป็นจุดที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขึ้นสู่จุดที่อ่ะมันอาจจะจากตอนตอนแรกมันอยู่ในจุด R จุด เอ่อถอยหลังตอนนี้มันกำลังจะเลื่อนขึ้นเป็นจุด T นะคะ เป็นจุด เอ่อ สตาร์ทของเรา เป็นจุดที่เขาเรียกอะไร เทล จุดที่สูง จุดที่ อ่า อาจจะสูง ในชีวิตที่คุณเคยผ่านมา เคยเจอมาก็ได้นะคะ ในเรื่องของ mindset ของคุณ ในเรื่องของการส่งออก ในเรื่องของ ส่งออกคือส่งออกพลังงานนะคะ ส่งออกความคิด ส่งออกเจตนาต่างๆเนี่ย จักรวาลก็ได้รับรู้แล้วว่าคุณส่งออกเจตนาด้วยความ ด้วย ด้วยเจตนาที่ดี ด้วยความรักที่ล้นออกมานะคะ มันเลยทำให้จักรวาลเนี่ย กำลังดึงดูดคนที่ คุณสามารถที่จะ ดูแล สามารถที่จะควบคุมด้วยความอ่อนโยนต่างๆ คือเอาง่ายๆว่า เรียกง่ายๆว่าจะดึงดูดคนที่คุยง่าย อ่า คุยแล้วเข้าใจง่าย คุยแล้วพูดรู้เรื่อง คุยแล้วโอเค แค่มองตากันก็รู้ก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ ให้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ ทำให้คุณได้เจอกับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้คุณได้โตขึ้นนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่จักรวาลกำลังจะดึงดูดเข้ามาให้คุณได้เห็นจากข้างใน แล้วคุณก็จะเริ่ม อ่า เขาเรียกอะไร เริ่มมีแรงกระทำอ่ะ เริ่มมีแรงกระตุ้น เพราะว่าข้างในอ่ะ มันเปลี่ยนจากข้างในแล้ว มันรู้สึกว่าฉันอยากเปลี่ยนจากข้างในแล้ว ฉันอยากเปลี่ยนจากข้างใน ไม่ใช่สิ เมื่อฉันเปลี่ยนจากข้างในแล้ว ฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากเปลี่ยนข้างนอกตามข้างใน มันก็จะเริ่มค่อยๆเห็นว่าข้างนอกค่อยๆเปลี่ยนจากข้างในที่มันเปลี่ยนแล้วนะคะ เหมือนงงไหม พูดเหมือนงงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนตั้งใจฟังดีๆ มันอาจจะไม่งงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครงงนะคะ สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยว่าช่วยอธิบายใหม่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ หรือช่วยสอนให้ลึกเข้าไปหน่อยอ่าผู้แปลยินดีที่จะอธิบายซ้ำอีกครั้ง แล้วก็ จะพร้อมที่จะ อธิบายให้เข้าใจลึกเข้าไปกว่านี้ได้อีกนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ บทสรุปแล้วคุณจะได้เจอโชคดี เพราะคุณได้ตื่นรู้ คุณได้ตื่นรู้แล้วจากสิ่งที่ คุณได้เรียนรู้มานะคะ ตอนนี้คุณได้เห็นคุณค่า ได้เข้าใจสิ่งที่คุณสร้าง ได้เข้าใจว่า การกว่าที่คุณจะได้เลื่อนขั้นได้พัฒนาตัวเองจนถึงตอนนี้มันเป็นเพราะคุณและคนรอบข้างของคุณที่ช่วยผลักดันทำให้คุณได้เติบโตให้เป็นคุณในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้คุณเข้มแข็ง ขอให้คุณเติบโตขึ้นจาก ตำแหน่งใหม่ จากพลังงานใหม่ที่คุณกำลังจะได้รับ จากตัวของคุณเอง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จาก Higher Self จากจักรวาลต่างๆเนี่ย ขอให้คุณได้รับ ขอให้คุณขอบคุณ ขอบคุณซ้ำๆ ขอบคุณตัวเองเสมอๆ ในทุกๆครั้ง เวลาเรา ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ใดๆก็ตามต้องขอบคุณตัวเองไว้เสมอนะคะ และเมื่อไหร่ที่ผิดพลาดตัวเอง ตัวเองทำอะไรผิดพลาด ตัวเองทำอะไรพลาดไป ก็ขออภัยให้กับตัวเอง ให้อภัยตัวเอง ขอโทษตัวเองนะคะ แล้วก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมารีเซ็ตใหม่ นับศูนย์ใหม่นะคะ นับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใหม่นะคะ คนเราเริ่มต้นใหม่เสมอ บางคนอาจจะรู้สึกว่าวิการไปนับศูนย์ใหม่เนี่ย มันเป็นอะไรที่ท้อแล้วก็วิฉันจะเริ่มต้นใหม่อีกแล้วหรอ แต่ผู้แปลมองว่ามันเป็นข้อดีด้วยซ้ำที่เราจะได้กลับมารีเซ็ตแล้วก็กลับมา restart เส้นทางชีวิตเส้นทางพลังงานของเราใหม่นะคะ มันดีชัดสะอกนะอืมมันดีนะ ผู้แปลมองว่ามันดีที่สุดแล้วจริงๆ อ่ะ วันนี้ผู้แปลจะต้องไปแล้วค่ะ หากใครชอบสไตล์การอ่าน ใครชอบสไตล์การแปลชีวิตผ่านไพ่แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ บอกต่อให้กัน ได้นะคะ ผู้แปลยินดีที่จะทำคลิปวิดีโอ แปลภาษาของไพ่ดูดวงด้วยหัวใจแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ จนกว่า ผู้แปลจะ เต็มอิ่มกับสิ่งที่ผู้แปลกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ